สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ปิ่นนะคะ เซลล์ปิ่นจากนิสสัน Ch.Erawan บ้านโป่งนะคะ วันนี้นะคะปิ่นจะพามาชมเจ้าตัวนี้ค่ะ อัมบรา ตัวนี้เป็นตัว V นะคะ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทนะคะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นค่ะ เห็นป้ายข้างบนไหม 19,000 บาทออกรถได้จริงนะคะ ตัวนี้ดาวน์ 19,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะ ว่าผ่อนเท่าไหร่ดาวน์เท่าไหร่ นี่นะคะก็เป็นตารางดาวน์แล้วก็ผ่อนของเรานะคะ รับข้อเสนอพิเศษจากนิสสัน Ch.Erawan บ้านโป่งนะคะ ออกรถเริ่มต้นดาวน์เพียง 15% หรือใช้เงิน 19,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นะ ออกรถ 19,000ใช่ไหมคะ ผ่อนอยู่ที่ 9,000 กับ 33 บาท 84 งวดเลยนะ เราให้ผ่อนกันยาวๆ สบายๆนะคะ สีเทานะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาพิเศษนะคะ ตัวนี้เพิ่มเงิน 5,000 บาทนะคะ กับค่าสีนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ ตัว V มีไฟ LED ให้นะคะ LED เส้นเหมือน VL เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต่างกันที่ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ไม่มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แต่ตัวนี้ก็คนออกเยอะนะ ด้านในแต่ง two-tone นะคะ เป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถสั่งเป็นเบาะหนังได้นะคะ เดี๋ยวสปินจัดให้นะคะ อยากได้เบาะหนังสีอะไรจัดให้ได้หมดนะคะ ช่องใส่สัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างมากนะจ๊ะ ตัวนี้เราแถมถาดท้ายให้ด้วยนะคะ ค่ะ คิดจะออกรถนะคะ ออกกับเซลล์ปิ่นนะคะ เซลล์ปิ่นแถมจัดเต็มให้ทุกอย่างนะคะ ชุดแต่งเบาะหนังใช้เงินน้อยด้วยนะคะ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วไว้พบกันนะคะ วันออกรถนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ